วันนี้เรามาแรนดอมกันนะทุกคนว่าคนที่เขาเงียบหายไปนานแล้ว เขาจะได้กลับมาคุยกันอีกไหมกับคุณนะ พลังงานของคนที่เงียบหายไปนานแล้ว เขาจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกับคุณอีกไหมเรามาดูกันนะทุกคน ขอให้พลังงานไพ่ออกมาตรงตรงใจกับทุกๆคนด้วยนะทุกคน คนที่เงียบหายกันไปนานแล้ว เขาจะมีโอกาสได้มากลับมาคุยกับคุณอีกไหม เรามาดูกันนะทุกคน คนนี้เป็นคนทางไกลนะทุกคน The Chariot รู้สึกว่าจะมีการเดินทางนะทุกคน The Chariot เป็นคนทางไกลนะทุกคน คนคนนี้นะ สิบดาบ ที่ผ่านมา เขารู้สึกเจ็บปวดมากนะทุกคน เขารู้สึกเจ็บปวดมากมาย คนคนนี้ สิบดาบ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะทุกคน เขารู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเจ็บปวดมากมายนะ สิบดาบ เมถุนตุลกุม เมถุนตุลกุมธาตุลมนะทุกคน เจ็บปวด เจ็บปวดมากๆนะ เมถุนตุลกุมเหมือนเดิม เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆนะ คนนี้ เจ็บมากๆเลยนะทุกคน คนนี้เจ็บ เจ็บจริงๆ เขารู้สึกเจ็บปวดมากนะ เพราะคุณ เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง Queen of Pentacles เขามีความเจ็บปวด มีความเสียใจ มีความคิดถึงคุณมาก รู้ไหม สองใบที่ผ่านมาเขาคิดถึงคุณ เขาเจ็บ เหมือน เหมือนว่าเขาเคยทำผิดอะไรกับคุณมาก่อนนะทุกคน เขารู้สึกเจ็บ รู้สึกผิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมานะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา เขารู้สึกเขาเจ็บ เขาผิดมากๆนะทุกคน ประสบการณ์มังกรนะทุกคน ธาตุดิน คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เขาจะคิดถึงคุณมากๆนะ ช่วงนี้ ห้าไม้เท้า เมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คุณสองคนเคยทะเลาะกันแน่ๆ คุณสองคนเคยมีความขัดใจกัน มีความขัดแย้งกันมาก่อนนะทุกคน เมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คุณสองคนถึงได้เดินออกจากกันไปนะ เมษสิงห์ธนูธาตุไฟ อืม คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่มีออร่ามากๆนะ เขาเสียดายคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาที่เสียใจ ที่เขาผิดหวัง เขาเจ็บ เขาปวด เพราะเขาคิดถึงคุณมากๆ คุณเป็นผู้หญิงที่ดี คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆนะทุกคน คุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่า เขาคิดถึงคุณ เขา จะมีการเดินทางนะทุกคน ทุกคน เมถุนตุลกุมธาตุลมนะ เขาเหมือนจะเดินทางเตรียมตัวมาหาคุณนะทุกคน อัศวินดาบ เขาจะเตรียมตัวเตรียมใจที่จะ เดินทาง ทุกสิ่งทุกอย่างเขาน่าจะคิดทบทวน มาบ้างแล้ว ว่าที่ผ่านมา เขาคิดถึงคุณขนาดไหน เรามาดูกันนะทุกคน แน่นอนทุกคน เขาจะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนนะ ประสบการณ์มังกรธาตุดิน คนคนนี้ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะเดินทางมาหาคุณจริงๆ เพราะเขา ทนคิดถึงคุณไม่ไหว เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณมีออร่า เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เขารู้สึกเจ็บ รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังที่ผ่านมา ที่เขาได้เดินออกจากคุณไปนะทุกคน เขาคิดได้ เขาสำนึกได้ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะ ประสบการณ์มังกรธาตุดินนะ เขาเตรียมตัวเตรียมใจทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนนะทุกคน เก้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากมายก่ายกองนะทุกคน เห็นไหม เขานั่งคิดถึงคุณ เขายืนคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆนะทุกคน คุณเป็นคนที่ อยู่ในใจเขาเสมอ คุณเป็นคนที่เขาไม่เคยลืมนะทุกคน เห็นไหม ก้าวไม้เท้า เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เขาไม่อันเป็นต้องทำงานทำการนะ เขาคิดถึงคุณนะ ก้าวไม้เท้า เมษสิงห์ธนู ธาตุไฟ ฉับพลันทันด่วน The Tower เขาคิดตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างแบบด่วนแบบกระทันหันทันทีทันด่วนทันใด เขาจะมาหาคุณจริงๆทุกคน The Tower The Tower ทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีความคิดที่จะ กลับมาหาคุณอย่างแน่นอนทุกคน The Tower